สวัสดีครับ ลุงอวบครับ
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับครับผมลุงอวบครับโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
อ่าสวัสดี อ่ากล้องถ่าย
โค้งสุดท้ายมาถามความฝัน นอนอยู่นะนี่ฝันจังไดนะครับ
เอาสองมือที่แล้ว ฝันว่าฝนมันตกแม่นว่าล่ะ ฝันว่าไปหากบ
อืม
อ่า ไปหาไต่กบ ผัดว่าได้กบมันนี่
อืม
ปัดไปพอปลาคอขึ้นเนาะขึ้นน้ำน้ำมันนี่ปลาคอน้ำมันแห้งมันไปเกยกัน
อืม
โอ้ปลาคอมีแต่ตัวนี้ไงขนได้เป็นกระสอบหมดละอ่า ได้เป็นกระสอบปลาคอใหญ่อยู่เนาะอ่างวดนี้ก็คิดว่ามีมีแปดอยู่
ฝันว่าไปไต่กบ
อ่า อ่า ไปได้กบ
ไปไต่กบ
แต่บ่ได้กบ
อืม
แต่บ่แต่บ่ได้กบ
แต่ ก็บ่ได้กบปัดไปพ่อปลาขึ้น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 น้ำน้ำนะ
อืม
มันนี่น้ำแห้งมันก่อนมันไปเกยกันอยู่ขอนมัน
อืม
โอ้กองกันมา
ของอีหลีได้ปลา
กองเยเล่มีแต่ปลาคอใหญ่ๆ
เอาใส่กระสอบมาเลย
เออขนใส่กระสอบมันแหละ
โอ้ยงวดนี้เขาก็สิบ่ได้เอากระสอบมาใส่เงินเอาตัวเดียวเขาว่า
ได้แต่ปลา
เออ
สินี่
ได้แต่ปลา
เนี่ยได้แต่ปลา
ไปไต่กบได้แต่ปลา
ได้แต่ปลาได้ปลามาแทน
สิไปหากบแต่ว่าให้ได้ปลา
เนี่ยได้ปลาคอใหญ่เกยกัน
อืม
ขึ้นเกยกันเป็น
ปลาคอใหญ่ จับเอาจับเอาได้มาจับใส่กระสอบปุ๋ยได้บ่
ฮอด เอ่อจับใส่กระสอบปุ๋ยได้เป็นกระสอบพุ่นล่ะอืมกบปัดบ่ได้
กบบ่ได้เอา
อ่างวดนี้ก็คิดว่ามีแปดแปดยังอยู่
แปดยังอยู่
ลุง
อืมมีแปดตัวเดียว
ลุงวบนี่เป็นคนฝันแม่นเด้งวดที่แล้วก็ให้แปดตัวเดียว
ให้แปดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
แต่ว่าในในความฝันนั่น
ประมาณ ประมาณใส่เบ็ด
ฝันว่าไปใส่เบ็ดอันนี้อันนี้เว้าเรื่องงวดที่แล้วเนาะ
เออ อ่างวดที่แล้ว
ฝันว่าไปใส่เบ็ดแล้วก็
บัดนี้ไปติดปลาคอใหญ่ติดเบ็ดเบ็ด
อีหยังตี เออ
อืม
หัก
เดี๋ยวทัก
อ่าเพิ่นก็เลยบอกว่าปลาก็เลยเป็นแปดเบ็ดเพิ่นว่าเป็นเจ็ด
อืม
อ่างวดที่แล้วมันบ่ได้ใส่ใส่แปดเจ็ดเนาะบอกแต่แปดตัวเดียว
บอกแต่แปดตัวเดียว
บอกแต่แปดตัวเดียวก็แปดห้า
เออ
อ่าใส่ใส่เบ็ดปลาก็เลยตีเป็นแต่แปดหาแต่ว่าแอดมินนี่บอกอยู่เด้ว่า
เออ เออ
คือบ่ตีเป็นแปดเจ็ดนำ
เนี่ย
อืม
เพราะว่าเบ็ดนี่มันเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
เจ็ดเป็นเจ็ด
เออ ตีเป็นเจ็ดบัดนี้บัดบ่ได้บ่ได้ตี
แม่น บ่ได้ตีบ่ได้เอาเจ็ดใส่
ถ้าแม่นถ้าแม่นตีตัวนั้นนำก็ถือแปดเจ็ดเต็มเต็มๆเนี่ย
เออแปดเจ็ด
ถ้าถ้าตีถือถ้าตีเป็นเนาะ
อืมนั่นเป็นตี
เอางวดนี้ก็ฝันอีกแล้วลุงว่าฝันอีกแล้ว
อ่าฝันนี่
แล้วว่างวดนี้ตีไปจังไหนครับ
ฝันว่าไป ก็คิดว่ามีแปด
แปดนะครับ
อ่า
บ่ฮู้สิตีไปอีกคือกัน
คิดว่า
แปดนะครับ
นี่บ่รู้ว่าสิคิดว่ามันก็สิเป็นแปดห้าบ่
ฮะ
มือจับเนาะ
มือจับปลา
เออมือจับปลาเนาะตีนแปดห้า
แต่ว่าแปดนี่มีแท้
แปดห้าเอาแปดห้า
แต่แปดนี่มีเออ การันตีว่ามีแปดแน่นอน
เอา
แปดห้าตัวเดียวแล้วบ่
อ่าแปดห้าตัวเดียว
แปดห้า
แม่น
แต่แม่นสามตัวดิ
แปดเก้านำบ่เพราะว่า
ฮะ
เพราะว่า ไปจับกบ
บ่บ่เราบ่ได้จับแล้วกบ
เอาบ่
เออกบ
บ่ได้เนาะ
โอ้บ่บ่ได้กบได้แต่ปลา
กบบ่ได้อ่าบ่ได้ได้แต่ปลา
เอา
ได้แต่ปลาควายใหญ่
เอาแต่แปดหาก็สั่น
เออได้แต่แปด
แต่ว่าหลักๆนี่มีแปดแท้
มีแปดอย่างแน่นอนงวดนี้จะมีแปด
เอาแปดนี่ก็
แปดยังอยู่อยู่
แปดยังอยู่
เอาไว้ให้
อืม
เอาไว้ให้สายวิ่งสายลูดติเนาะก็สั่นเนาะ
เออสายวิ่ง แม่น
แต่ว่าถ้าลุงอวบตีนี่ตีตัวเดียวแปดห้า
แปดห้า
อ่ะเขียนแปดห้าก็สั่นก็วิ่งแปดลงไปเอา
นั่น นั่นกบห้องแล้ว
นั่นกบห้องแล้วอยู่ทงเด้อพี่น้อง
นั่น ออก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 นะ
เออ
อืมกบมาให้แล้ว
มันว่าเอาข่อยน้ำแนวมาแม่นตีแน่
ฮะ
ฟังเสียงพี่น้อง แม่เขา
นี่
ว้ายห้องห้องใกล้ๆเลย
มานอนนี่ เขามานอนอยู่นี่เกือบสองชั่วโมงแล้วนี่
ห้อง
เออบ่ห้องจักเที่ย
บ่ห้อง
บ่ห้อง
เออ
เพราะแต่ว่าถ่ายคลิป
ออกเลยห้องเลย
อ้อ
ห้องออกเลย
เอาแปดเก้าให้เราน้ำแน่
เอาเอาแปดเก้าน้ำ
เออหาเจ้าที่เจ้าทางมันให้
เนาะเพราะว่ากบเพิ่นห้องขึ้นมานี่ไหม
เออ
เออห้าเพิ่นว่าเอาบ่เอาจังไดบ่หันว่าสิบ่เอา เพิ่นห้องขึ้นมาเลย
ห้องขึ้นมาเลยเนาะ
เออเอา
นั่นเสาแล้ว
ก็แปดหาก็แปดเก้าเนาะ
เสาห้องแล้วว่าที่มาออกแปดเก้าเสาห้องแล้ว
นั่นเอาเด้อพี่น้อง
เออ
เด้อบ่แน่เด้อเพราะว่าภูมิหม่องนี้นี่เพิ่นมาอยู่เจ็ดเดือนเนี่ยถือเลข
ถูกซุงวด
ถือทุกงวดถือเลขเข้าตลอด
เออ
แต่ว่างวดบ่หันนี่เพิ่นตีว่าถือซื้อๆเอาแปดแปดหาก็เนาะอันแรกเนาะแล้วกับแปดเก้าอ่าเขียนเลยบ่เอาโดนพี่น้องเพราะว่าใกล้มือแล้ว
แม่น แปดห้าแปดเก้า
แปดเก้า
สำเนียงเนาะของ
แปดห้าแปดเก้า
ลุงอวบเนาะ
อ่า
อันนี้ความฝันนะครับ
ผม
เพิ่นนอนอยู่ทงอยู่นานี่
สามตัวมีบ่ครับลุงอวบ
อืม โอ้สามตัวบ่กล้าให้
ทำตัวบ่กล้าให้
เออ เออสามตัวนี่มันเอ่อจักว่าสิว่าจั่งใดมันเพราะว่าเรา
ตามตัวจักเดียวว่าจังไดเนาะ
อืม
ฝันได้ส่ำนี้เนาะ
ครับ
อ่า
อืมบ่กล้าบอกสามตัวแค่สองตัวนี่ล่ะ
เอาสองตัวให้ผ่านก่อนเตะ
เออสองตัว
อัน
แต่ว่าถือถ้าสองตัวนั้นของลุงอวบเนาะ
ผ่าน
ป้าดวงนี่ป้าดวงนี่เราไปตั้งแต่พุ่นรถท่านได้กลับมาบ่
แม่น บ่ว่าทันได้กลับมาเขาเจ้าไปเฮ็ดเฮ็ดบ้านเนาะสร้างบ้านใหม่
เดี๋ยว อืม
อืม
ต่างบ้านไม่อยู่สระแก้ว
อืม อยู่สระแก้ว
บ่ท่านได้มาแต่ว่าโทรคุยกัน
โทรกันคุยกันซุมื้ออยู่
อยู่เรื่อย เพิ่นมีเลขมีหยังมีอันนั้นบ่เพราะว่าเพิ่นเคยถือตัว
เออซุมื้อ เอ่อก็ฝากเลขเพิ่นเนาะฝากเลขเสาเอกเพิ่นจุดธูปได้เสาเอก
หึ เลขเสาเอกที่ว่าไปสร้างบ้านนี่
แม่นเสาเอกที่ว่าสร้างบ้านน่ะวันที่ 19นี่เขาเจ้าลงเสาเอก
อืม อ๋อ
แล้วก็จุดธูปขอเจ้าที่ได้ได้ได้หวยก็คือ385
อืม
แง่
มันก็ตัวเดียวกันกับเลขฝันลุงอวบ
อ่า
อ่า
ได้บ่นี่
อัน
สามแปดหาเขาก็ได้สามตัวหรือตัวขั้นวางสัน
สามแปดห้า
อ่า 385
เนาะ
ครับ
เขาเจ้าได้เลขธูปมันเนาะจุดธูป
อืม
อืมจุดจุดทูบ
เสาเอก แม่นจุดธูปได้ขึ้นเสาเอก
เอา ในรายละเอียดอาจจะเขียนบ่ละเอียดเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิว่าตัวเลขมาจากไสกับฟังอธิบายอยู่ในคลิปเอาเนาะ
เพราะว่า
อันนี้เป็นเลขจุดทูบ
แม่นจุดธูปเพิ่นขึ้นเสาเอกวันที่19นะ
ได้สามแปดห้า
10 เออได้
อ่ะเขียน
ครับ
385 อันเลข
สามตัวเลยสามเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเขียนก่อน
สามแปดห้าเด้อ
สามแปดห้านี่เลขเพิ่นจุดทูบได้
385
ครับ
อยู่
ธูปได้
มือเอ่อ
มื้อวันที่19ที่ผ่านมาเนี่ยล่ะ 19
อืม
มือฝังเสาเอกเนาะเพิ่นจุด
พฤษภา
ครับ
ทูบได้
เออจุดธูปขึ้นขึ้นขึ้นเสาเอกสร้างบ้านใหม่
สามแปดห้า
อืม
อื เพิ่นมีฝันมีหยังบ่ป้าดวง
แต่เพิ่นบ่ฝันเพิ่นปัดฝากฝากอีกเลขหนึ่งที่มันอ่าเสาตกน้ำมันพรายบ้านบ้านหลังเก่าตกน้ำมันพราย
โอ้บ้านหลังเก่า
อืม
บ้าน
บ้านเก่าเพิ่นเสาตกมัน
เสาตกมัน
โอ้
ของ
เสาต้นตะเคียนบ่
มันมีเสา มีเสาตกมัน
บ่รู้ว่าเป็นต้นอิหยังบ่เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นเสาหยัง
อ๋อเสาตกมันเนาะ
แต่ว่าเป็นเสาตกน้ำมัน
เออเสาตกมีมีน้ำมัน
เสาตกมันอืม
อ่าเพิ่นฝากไว้04อยู่
บ้านหลังเก่า
ศูนย์สี่
บ้านหลังเก่า
เพิ่นเห็นศูนย์สี่บ่
อืม
ฮะ
วันนี้ไว้ตัวมาแล้ว
เออเดี๋ยว
นี่ว่าสบายตัวมาแล้ว
เดี๋ยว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 รอรอ
เอาศูนย์สี่บ่ครับ
อ่า 04
พ่อสวัย
เอาแล้วเขียนให้เร็ว
เอาเขียนเร็วๆดิ
อืมเขียนให้เร็วพอสบายตัวมาแล้ว
เอาพี่น้องเสาตกน้ำมันศูนย์สี่เลยก็เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเนาะมีแค่นี้แม่นบ่เพิ่นเพิ่นมีตัวอื่นอีกบ่นี่
บ่มีมีส่ำนี้ล่ะเพิ่นเพิ่นให้มาส่ำนี้
นะแต่ว่าตามสไตล์ป้าดวงซื้อเลขนี่
อือ
เพิ่นจะบ่กลับ
บ่กลับ
มากับ
เอาเอาถือให้แน่จะเข้าบัดนี้เขียนแล้วเหรอ
อืม
เฝ้าเฝ้าอันเพราะว่าพ่อสวัยโทรมา
เป้า ครับ
เลขรับอีหยังเพิ่นน่ะพี่น้องกดพิมพ์รอนำเด้อพ่อสวัยเดี๋ยวสิไปตามให้พ่อสวัยโทรมานำเด้อ
เอาพี่น้อง แคปแคปเลยแคปเลย อันนี้ของ
อันนี้ของลุงอ้วบ
ลุงอ้วบ
กับป้าดวง
ป้าดวง
เนาะ
วิ่งแปดคือเก่าพี่น้องแปดบนนี้ไปใส่แล้วว่าจะไหนกับแปดแปดห้าแปดเก้าสามแปดห้าแล้วก็ศูนย์สี่นี่ศูนย์สี่เป็นเลขเสาตกน้ำมันพายเนาะ
แม่น
ครับ
สามแปดห้านี่เพิ่นจุดธูปมือ
จุดทูบได้มือขึ้นบ้านไหม
อ่า ขึ้นบ่แม่นขึ้นมันไหม
ขึ้นเสาเอก
ขึ้นเสาเอกเสาโท
ลงขึ้นเสาเอก ขึ้นเสาเอกเพิ่นกำลังสร้างบ้านอยู่สระแก้ว
เออ เสาเอกเสาบ้าน อยู่สระแก้ว
ครับ
พี่น้องแคปได้แคปบ่แน่ละงวด งวดว่างหันตีบ่ถือถือ
แมน
ถ้างวดนี้นี่ เพื่อเพื่อนี่อ่ะเดือนที่แปดนี่จะถูกทั้งแปดเดือนก็เป็นไปได้เด้
แมน
บ่ล่ะ ของลุงอ้วบนี่เขาก็ต้องมาตามให้นะครับอ่ะอ่ะพอแล้วครับเอาเอาลงต่ำหน่อยหนึงครับ
โอเค
โอเคครับ ลงลงต่ำอีกหน่อยหนึง
เอาแคปแคปเลยพี่น้องแคปเลย
ติดที่ท้ายรูป เออ
แคปเลยครับ
โอเคครับอ่ะอันนี้พี่น้องแคปได้แคปเลยนะครับอ่ะ
โอเค
อ่ะกับเฝ้าเนาะครับมื้อนี้สิไปตามพ่อสวัยเพราะว่าพ่อสวัยโทรมานำแล้วเพิ่นน่าจะได้แล้วเลขลับโคราชนะครับที่พี่น้องรอคอยอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้ออกจากลุงอวบไปก็จะไปหาพ่อสวัยกันเลย
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องก็กดติดตามพิมพ์รอไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงอ้วบนะครับที่ให้แนวทางนะครับครับ
ครับขอบคุณหลาย ๆครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ